ตอนนี้กำลังรอร้านเปิดนะคะ จอยมาถึงตั้งแต่เก้าโมงสิบห้าเขาเปิดเก้าโมงครึ่งค่ะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าร้าน Marshalls มีลดราคาหรือยัง
ตอนนี้เราเข้ามาด้านในนะคะ เห็นไหมป้ายแดงเต็มเลย อันนี้คือโซนที่เขาลดราคากันนะคะ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ดีมาก ลด สิบ เหรียญเอง แล้วก็เจอ สอง ตัวด้วยนะ โชคดีมากๆเลย อันนี้ก็ลดเหลือ ยี่สิบ เหรียญนะคะ แบรนด์คือ Vince เป็นทรงกางเกงนั่นเอง ต่อมาอันนี้คือ Love Shack Fancy เหลือแค่ ยี่สิบเก้า เหรียญ ใครเจอแบรนด์นี้หยิบให้ไวนะคะ แนะนำแบรนด์นี้ขายได้ราคาเป็นสไตล์วัยรุ่นนะคะ
ผลงานของแม่ค้าวันนี้นะคะ จอยช้อปปิ้งนะคะที่ร้าน Marshalls นะคะ ถุงนี้จอยจ่ายไปประมาณ หกพัน บาทนะคะ มาดูกันว่า ประมาณ หกพัน เนี่ยที่จอยจ่ายไปจอยได้อะไรบ้างนะคะ สินค้าที่จอยซื้อมาเนี่ยจอยซื้อเอามาขายในร้าน eBay แล้วก็ Poshmark ของจอยเนาะ จอยเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ ขายอยู่ที่อเมริกานั่นเอง จะบอกว่าร้านเนี้ยที่แวะไปนะ เออตั้งแต่จอยช้อปปิ้งมา ร้านนี้สาขานี้นะคะ เป็นร้านที่ลดราคาเยอะที่สุด เยอะที่สุดนะคะ จอยแวะไปสาขาอื่นเนี่ยเขายังไม่ลดราคาเท่าร้านนี้นะคะ ร้านนี้นี่คือสุดๆเลยนะ อ่ะโอเค เรามาเริ่มดูกันดีกว่า ว่าได้อะไรมาบ้าง ตัวแรก อันนี้นะคะ อันนี้คือแบรนด์ เอ่อ Love Shack Fancy ค่ะ ส่วนมากแบรนด์เนี้ยเขาจะทำเสื้อผ้าแนวสไตล์สาวหวานซะส่วนใหญ่นะคะ ของใหม่พร้อมป้ายราคานะ ป้ายอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ แล้วเขามีชื่อรุ่นบอกด้วยนะคะ ก็ง่ายสำหรับเอ่อหารูปนางแบบเนาะ เออตัวเนี้ยที่ร้านเนี่ยเขาขาย หกสิบเก้า เก้าสิบเก้า เขาลดเหลือ ยี่สิบเก้า เหรียญนะคะ จอยเคยขายแบรนด์นี้อยู่แล้วเนาะ แล้วรู้ว่าขายได้ก็เลยเลือกซื้อมานะคะ แล้วก็ส่วนมากเนี่ย เสื้อผ้าที่เป็น The Runway เนาะ The Runway ก็คือเป็นเสื้อผ้า name brand นะคะ เขาจะมีป้ายแท็กสีแดงอย่างนี้นะ คือถ้าเราเนี่ยอยากจะเอาสินค้าไปคืนน่ะ เราห้ามแกะนะคะ เขาเขาเอ่อให้เราเปลี่ยน ให้เราคืนสินค้าได้เนี่ยภายใน สามสิบ วัน แต่เราต้องมีใบเสร็จด้วย และก็ห้ามแกะ ถ้าแกะไม่สามารถคืนได้นะคะ อันนี้เป็นข้อดีที่เราซื้อสินค้าจากร้าน Marshalls นั่นเองนะคะ นี่ได้ตัวนี้มาเนาะ จอลองเช็คเนี่ยมีคนเขาขายไปน่าจะประมาณสักร้อยสิบเหรียญนะคะ จอยก็เลยเลือกซื้อมา ต่อมาอันนี้เป็นแค่เสื้อ tank top ธรรมดาเนาะ อันนี้คือแบรนด์ Vince ค่ะ เขาลดแล้วเหลือ สิบ เหรียญเองจาก สามสิบสี่ เก้าสิบเก้า คือถูกมาก นะคะ ถูกมากนะคะ โทนสีขาวอย่างเงี้ยขายได้อยู่แล้ว แล้วป้ายเนี่ย ขายอยู่ที่ เก้าสิบห้า เหรียญ อันนี้คือแบรนด์ของเขาเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นแค่เสื้อแท้งธรรมดาเนาะ คือจอยเคยขายแนวแนวนี้ได้แล้วนะคะ จอยก็เลยคิดว่าจอยก็น่าจะขายได้ก็เลยเลือกซื้อมา สิบ เหรียญเท่านั้น ต่อมามาอันนี้ จอยได้มาทั้งหมด สี่ ตัวได้มาอย่างละสองนะคะ โอเค มา จะโชว์ให้ดู ก่อนที่จะโชว์มีเรื่องเล่า อ่า มีเรื่องเล่านะคะ แบรนด์เนี้ยจอยเพิ่งรู้จักปีนี้นี่เอง ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ย้อนไปประมาณสักเดือนสี่หรือเดือนห้า ประมาณเดือนห้านะคะ จอยก็ไปร้านนี้นี่แหละ ร้าน Marshalls ร้านนี้นะคะ แล้วก็ไปเลือกเลือกเลือก เอ๊ะ จับเนื้อผ้า อุ้ยเนื้อผ้าดีจังเลย ลายผ้าก็สวยนะคะ พอดูป้าย เออ ป้ายก็แปลกดี ก็เลยลองเช็คใน eBay กับ Poshmark นะคะ ลองเช็คดูว่า เอ๊ะ แบรนด์เนี้ยเขาขายกันเท่าไหร่ เพราะว่าจอยไม่เคยผ่านตาเลย ไม่เคยเจอเลยนะคะ แล้วตัวนั้นเนี่ยเป็นชุดเดรสนะ เดี๋ยวจอยขึ้นรูปให้ดู เออ ได้มาเพียงแค่ ยี่สิบสี่ เหรียญ เก้าสิบเก้า แล้วเช็คดูอ่ะ มีคนขายประมาณสักร้อยเหรียญ โอ้ ประมาณร้อยเหรียญเลย ก็เลยลองเลือกซื้อกลับมานะคะ พอซื้อมาปุ๊บ ขายได้ ขายได้ราคาเต็มเลย จอย เออ ขายไป แปดสิบห้า เหรียญนะคะ จอยลงทุนไป ยี่สิบสี่ เก้าสิบเก้า อ่ะ พอรู้แล้วว่าแบรนด์นี้ขายดี แวะกลับไปใหม่ แวะกลับไปร้านเดิมใหม่ ไปเจออีก ไปเจออีกนะคะ เออ แบบเดียวกัน ทรงเดียวกัน แต่แค่ต่างไซส์นั่นเองนะคะ แล้วก็ได้มา ยี่สิบสี่ เหรียญ เก้าสิบเก้า แล้ว อ่า แล้ววันนั้นเนี่ย จอยเจอเจ้าหน้าที่อยู่คนหนึ่งนะคะ เออ น่าจะเป็นคลิปช้อปปิ้ง Marshalls ครั้งที่แล้วนะคะ ถ้าใครอยากฟังว่าเป็นยังไงนะ ไปย้อนไปย้อนดูคลิปนั้นก็ได้ แต่เดี๋ยวจอยบอกคร่าวๆเนาะ พอดีเจ้าหน้าที่คนนั้นเนี่ย เขาเห็นป้ายนะคะ แล้วเขาก็ดูว่า เอ๊ะ ตัวเนี้ยมันเป็นสินค้า name brand ทำไมขายถูกจังนะคะ เขาก็เลยสอบถามผู้จัดการว่าลองเช็คตัวนี้ซิว่าทำไมมันถูกจังนะคะ ผู้จัดการเขาก็บอกว่าเนี่ยแหละขายราคานี้นี่แหละจากที่เขาเช็คนะคะ แล้วก็เห็นจอยซื้อของเยอะเนี่ย เขาก็ถามจอยว่าจอยเป็นแม่ค้าใช่ไหม จอยบอกว่าใช่จอยเป็นแม่ค้านะคะ เขาก็สีหน้าแบบไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เนาะ จอยก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่พอใจเนาะ อันนั้นก็คือเป็นตัวที่สองนะที่จอยซื้อมา พอซื้อมาปุ๊บลงปุ๊บก็ขายได้เลย แต่คราวนี้ขายได้ หกสิบห้า เหรียญนะ เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อวานจอยก็แวะไปอีก ไม่ใช่เมื่อวานสิ ก่อนหน้านี้จอยเคยแวะไปอีก แล้วจอยไปเจอนะ จอยไปเจอแบบเดียวกันเหมือนกันเลย ขาย เจ็ดสิบเก้า เก้าสิบเก้า นะคะ จอยก็เลยไม่ได้ซื้อมานะคะ อันนี้ก็นะ เป็นเหตุการณ์เรื่องเล่านะคะ ที่จอยเริ่มรู้จักแบรนด์นี้นะคะ แล้วเมื่อวานนี้จอยไป จอยก็ไปเจอนี่ แบรนด์คือ Perry Walker ค่ะ ได้มาทั้งหมด สี่ ตัวเนาะ ได้มาอย่างละ สอง ตัว เป็นทรงกระโปรงนะคะ ปกติเขาขาย สี่สิบเก้า เก้าสิบเก้า ลดเหลือ สิบ เหรียญ แบรนด์เนี้ย เออผลิตจากประเทศอินเดียนะคะ แล้วก็เนื้อผ้าเป็นผ้า silk นั่นเองเนาะ ก็มีป้าย tag สีแดงนะคะ เพราะว่าเป็น The Runway นะคะ ได้มา สี่ ตัวก็ สี่สิบ เหรียญผ่านไปนะคะ จอยก็น่าจะตั้งราคาอยู่ประมาณสัก ห้าสิบ ประมาณนี้นะ ต่อมา ต่อมาตัวนี้ อันนี้คือแบรนด์ Vince ค่ะ เป็นเสื้อทีแขนยาวปกติค่ะ คือจอยมองว่าจอยเคยขายได้เนาะ เสื้อทีแบบเหมือนอย่างจอยเนี่ย เดี๋ยวนี้จอยชอบใส่เป็นเสื้อทีเนาะ ใส่อยู่บ้านหรือใส่ไปไหนจอยมองว่ามันใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆนะคะ แล้วก็คนบางคนเขาก็ชอบใส่ประมาณนี้เนาะ เขาจะเรียกว่าสไตล์มินิมอลนะคะ ก็เป็นสไตล์ casual นั่นเอง อันนี้ก็ขาย ยี่สิบสี่เหรียญเก้าสิบเก้า ลดเหลือ สิบห้า เหรียญ จอยน่าจะขายอยู่ประมาณสัก ห้าสิบ เหรียญนะคะ ต่อมา อันนี้ดีใจมากเลยที่เจอ นี่ชอบมาก คือช่วงนี้อะไรที่เป็นสไตล์เก๋ๆกางเกงอาจจะขายได้ แล้วปีนี้เขาฮิตเป็นทรงขาบาน แล้วตัวนี้ก็เป็นทรงขาบานนั่นเอง อย่าลืมใช้คำ keyword ว่า วาย ทู เค แล้วก็ เก้าสิบ ด้วยนะคะ ยุค เก้าสิบ เนาะ ก็คือ nineties นั่นเอง แบรนด์นี้ก็คือ We the Free นะคะ เป็นแบรนด์เดียวกันกับ Free People Free People เนี่ยจะเป็นป้ายเหล็กนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ We the Free หมายถึงว่าคือเขาทำแตกแยกลายเสื้อผ้าออกมา แต่ว่าเป็นแบรนด์เดียวกันเนาะ อ่ะ ป้ายเป็นของใหม่นะคะ มีชื่อรุ่นเนี่ยง่าย เราจะได้หารูปนางแบบใส่เพื่อเอามาประกอบในการขาย แต่จริงๆแล้วจอยบอกก่อนใน Poshmark เนี่ย เออ ใน eBay สิ ใน eBay เนี่ยส่วนมากอะเราไม่สามารถใช้รูปนางแบบได้นะคะ เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์ แต่คนส่วนมากเขาก็ใช้ จอยก็ใช้เหมือนกัน เพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยขายของได้มากขึ้นนะคะ แต่ว่าบางยี่ห้อเนี่ยเราไม่สามารถใช้ได้เลยนะ คือเขาจะลบสินค้าเราลงมาเลย เขาก็จะมีทาง eBay เขาจะอีเมลบอกเราว่ารูปของเราเนี่ยมันติดลิขสิทธิ์นะคะ เขาก็จะลบสินค้าเราออกมา รู้สึกที่เคยเคยเจอนะ เออ Soft Surroundings นะคะ ที่ใช้ไม่ได้ Torrid ก็ใช้ไม่ได้ เออ White House Black Market ก็ใช้ไม่ได้นะคะ ที่แบบว่าจอยเคยโดนลบสินค้ามาเนาะ ก็พอตามแบรนด์เนี่ยที่ใช้ไม่ได้จอยก็จะไม่ใช้รูปของเขานะคะ แต่ส่วนมาก Talbot J. Crew อะไรพวกนี้จอยไม่เคยมีปัญหาเนาะ ส่วนมากจอยจะหารูปเอามาประกอบนะคะ เพราะว่ามันช่วยในการขายง่ายมากๆเลยเนาะ อ่ะ ต่อมามาพูดต่อ เออ ตัวนี้นะคะ ลดเหลือ สิบเก้า เหรียญนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะขายเท่าไหร่ จอยยังไม่ได้เช็คนะคะ แต่จอยว่าน่าจะอยู่ราวๆสัก ห้าสิบ หรือ หกสิบ นะ ต่อมา อันนี้คือ Free People ก็คือเป็นแบรนด์เดียวกันกับเมื่อกี้ แต่ว่าอย่างที่จอยบอกเนาะ ตัวป้ายเนี่ยมันจะแตกต่างกัน เดี๋ยวจะเอาป้ายให้ดู เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นป้ายเหล็ก เห็นไหม อันนี้คือเป็น Free People อันนี้ของใหม่พร้อมป้ายราคานะคะ ป้ายอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เหรียญ ตัวนี้ได้มาน่าจะ ยี่สิบเอ็ด เหรียญมั้ง ถ้าจอยจำไม่ผิด อ่ะเขาลดแล้วเหลือ ยี่สิบเอ็ด เหรียญจาก สามสิบเก้า เก้าสิบเก้า นะคะ ที่เลือกซื้อมาเนี่ย เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังอยู่ช่วงซัมเมอร์อยู่นะคะ แต่ว่าเราอยู่ช่วงซัมเมอร์ก็จริง เราเป็นแม่ค้าเราก็เริ่มสมควรที่จะหาเสื้อผ้าที่จะขายหน้าฤดูต่อไปได้แล้วเนาะ แต่เนี้ยลดราคานะคะ แล้วจอยชอบชอบทรงก็เลยเลือกซื้อมา อันนี้เป็นทรงแม็กซี่ แม็กซี่ยาวเลย แล้วจอยชอบลูกเล่นข้างหน้านี่ค่ะ เวลาเราเดินเนาะ แล้วตรงเนี้ยมันจะผ่าช่วงช่วงขา เห็นช่วงน่องอะไรเงี้ย จอยมองว่าเซ็กซี่ดีนะคะ แล้วที่สำคัญจอยชอบด้านหลัง สำหรับคนแบบใส่ไปทะเลอะไรเงี้ย ข้างหลังก็จะเป็นเชือกผูกนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะขายเท่าไหร่ ยังไม่ได้เช็คนะคะ ก็หวังว่าจะอยู่ประมาณสัก หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ ประมาณนี้นะ ต่อมาอันนี้ หนึ่งตัว สองตัวค่ะ ได้มาสองตัวเนาะ แบบเดียวกัน ทรงเดียวกัน แล้วก็ไซส์เดียวกันนะคะ คืออันนี้นี่เอง Perry Walker ค่ะ จาก เจ็ดสิบเก้า เก้าสิบเก้า ลดเหลือ ยี่สิบ เหรียญ ยี่สิบ เหรียญเองนะคะ ก็เลยเจอสองตัวก็เอาสองตัวเลยนะคะ จริงๆเจอกางเกง เอ้ยไม่ใช่กางเกง เจอชุดเดรสอีกตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่าเขายังไม่ลดราคาก็เลยไม่เอานะ อันนี้ลดราคาก็เลยเอามาเป็นชุดเดรสแม็กซี่ยาว ยังไม่รู้ว่าจะขายเท่าไหร่ จอยเคยขายชุดสั้นไปเนาะ อย่างที่บอก ขายไป แปดสิบห้า เหรียญตัวหนึ่ง หกสิบห้า เหรียญตัวหนึ่ง จอยบอกว่าเนี่ยแม็กซี่อ่ะ น่าจะขายได้แพงหน่อย ก็อาจจะอยู่ประมาณสักร้อยเหรียญนะคะ จอยมีอยู่สองตัวนะ ต่อมา ช่วงเนี้ยไปจอยไม่ค่อยได้เจอแบรนด์ Zara นะคะ ไม่เหมือนตอนประมาณสักเดือนห้าเดือนหกอะเจอเยอะ ตอนนี้ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แล้ว แบรนด์ Zara นะคะ ซื้อมาเพราะว่าลดราคาเหลือหกเหรียญเอง แล้วก็เป็น bodysuit นะคะ จอยเคยขายแบบโทนสีดำไปได้เนาะ แล้วเจอสีดำ อันนี้มาก็เลยเลือกซื้อมานะคะ ก็ขายประมาณ ยี่สิบห้า เหรียญ ต่อมา มาแบรนด์นี้ แบรนด์นี้จอยจอยอยากจะให้รู้จักอะจอยก็เพิ่งแบบว่ารู้จักไม่นานเองนะคะ อันนี้ นี่นะคะ แบรนด์เป็นอย่างนี้นะ เรียนรู้กันเอาไว้นะ ราคาป้ายเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เหรียญ นี่ค่ะ จอยเลือกซื้อมาเท่าไหร่หรอ เดี๋ยวนะ จอยหาป้ายไม่เจออะแต่ถ้าจำไม่ผิดอะน่าจะแบบ ยี่สิบ เหรียญมั้งคะ เดี๋ยวนะ น่าจะ ยี่สิบเอ็ด เหรียญหรือ ยี่สิบหก เหรียญนะ หาป้ายไม่เจอนะคะ ก็ตัวนี้ ตัวนี้อยากจะแนะนำ ย้อนไปประมาณสักเดือนสี่เดือนห้าเนี่ย จอยไปเดินร้านมือสองร้าน Goodwill เนาะ ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่ร้าน ที เจ Maxx แล้วก็ Marshalls เนี่ย เขาเอาของมาบริจาคให้ร้าน Goodwill ใช่ไหมคะ แล้วจอยก็เดินผ่านแบรนด์เนี้ยหลายตัว หลายตัวเลย แต่ก็ไม่หยุดชะงัก ไม่หยุดชะงักที่จะเช็คนะคะ เคยจำได้ ว่าเหมือนเคยเห็นที่ร้าน ที เจ Maxx แล้วก็ Marshalls นะคะ แต่ว่าจำราคาไม่ได้ ว่าว่าขายเท่าไหร่จำไม่ได้นะคะ แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบจอยได้ของใหม่เยอะมาก ก็เลยไม่ค่อยได้สนใจ ก็เลยไม่ค่อยได้สนใจ เพราะว่าแค่กระเป๋าก็ลากกลับบ้านไม่ไม่หมดแล้วนะคะณช่วงนั้นก็เลยเลยไม่ได้สนใจเนาะ แล้วพอหลังจากนั้นมาเราไปติดตาม reseller ท่านอื่นนะเขาก็ขายแบรนด์นี้ได้ พอเขาขายได้เนี่ยเขาบอกแบรนด์นี้ขายได้ราคานะ หลังจากนั้นจอยก็เลยจำไว้ <laughs> จำไว้ในในสมองอันน้อยนิดของจอยนะคะว่าโอเคคราวหน้าถ้าเราเจอแบรนด์นี้เราจะลองเลือกหยิบมานะคะ แล้วเมื่อเดือนที่แล้วมั้งจอยเจอกระโปรงกางเกงสิเจอกางเกงขาสั้นมานะ แล้วพอเราจำได้แล้วใช่ไหมวันนี้เมื่อวานสิเมื่อวานก็ไปเลือกซื้อตัวนี้ ก็จำได้ว่าเอ๊ะแบรนด์นี้มีคนเขาขายได้จอยก็เลยลองเช็คดูว่าทรงเนี้ยเขาขายกันเท่าไหร่นะคะ ใน eBay มีคนเขาขายไปแล้วเนี่ยน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญมั้งคะถ้าจอยจำไม่ผิดเนาะแล้วจอยน่าจะได้มาแค่ ยี่สิบเอ็ด เหรียญนะคะ ตัวนี้เป็นทรงจัมสูทค่ะ จัมสูทขายาวเลยเนี่ยค่ะ แต่ว่าต้องเป็นแม่นางตัวสูงเท่านั้นนะคะ แม่นางตัวเตี้ยใส่ไม่ได้นะ ถ้าใครอยากใส่ก็ต้องไปตัดขา นั่นเอง เดี๋ยวมารอดูกันว่าเมื่อไหร่ตัวนั้นจอยจะขายได้เนาะ ต่อมาตัวนี้ ตัวเนี้ยในต้นคลิปก็จะเห็นอยู่แล้วว่าราคาแค่หกเหรียญห้าสิบเซนต์จอยนี่แบบยืนยืนเช็คไง เรารีบยืนเช็คก่อนว่าเอ๊ะตัวนี้เขาขายกันประมาณเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ ราคาป้าย ยี่สิบสี่เก้าสิบเก้า ลดแล้วเหลือหกเหรียญห้าสิบเซนต์แบรนด์ก็คือ Seven All Mankind นะคะ มาพร้อมป้ายรุ่นนี้เป็น High Waist Slim Kick นะคะ ก็เป็นคล้ายๆแบบ ผ้าจะออกเป็นผ้าหนังๆหน่อยอะค่ะ แต่ว่าเป็นลายเสือเนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นแบบเหมือนทรงขาม้านะ เป็นทรงขาม้าแล้วความยาวเนี่ยอยู่ประมาณแค่ข้อเท้านะ ทรงแบบนี้คนตัวเตี้ยสามารถใส่ได้ จอลองเช็คดูเขาขายกันประมาณไม่เกิน สี่สิบ เหรียญนะคะ ของใหม่ จอก็เลยเลือกซื้อมาเพราะว่าลงทุนแค่หกเหรียญห้าสิบเซนต์นะคะ ราคาเนี่ยถูกกว่าร้าน Goodwill อีกนะคะ ร้าน Goodwill เนี่ยก็ขายประมาณเจ็ดเหรียญสี่สิบเก้าเนาะ อันนี้ก็ถูกกว่านะคะ ก็ถือว่าโชคดีไปได้ราคาถูกมา ต่อมามาตัวนี้ ตัวนี้แม่ค้าซื้อมาใส่ อยากจะบอกว่าเป็นตัวที่สี่แล้วค่ะ มีสี มีสีสี่สีแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือ Jane Delancey ตัวนี้ลดแล้วเหลือ แปดเหรียญเจ็ดสิบสองเหรียญเก้าสิบเก้าเนาะ ถ้าซื้อมาขายตัวว่าน่าจะขายได้ประมาณสักยี่สิบเหรียญเนาะ แต่ว่านี่จอยซื้อมาใส่นะคะ อย่างที่บอกช่วงนี้เวลาอยู่บ้านจอยชอบใส่เสื้อทีไง ก็เลยอันเนี้ยคือใส่สบายมาก แล้วคือเป็นโทนสีฟ้าๆเขียวๆจอยยังไม่มีเนาะ ก็เลยเลือกซื้อมา เดี๋ยวนะ ก็ขอดูใบเสร็จตัวนั้น ใช่อันนี้ไหมเอ่ย อยากจะรู้ราคาเท่าไหร่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อื ยี่สิบเอ็ด เหรียญค่ะ ตัวตัวที่เป็น เอ่อจัมสูทเนาะ ยี่สิบเอ็ด เหรียญ ต่อมา อ๋อ นี่ มีหน้าล่ะ ทำไมไม่เจอ ป้ายหลุด นี่ ป้ายหลุดอยู่นี่ ยี่สิบเอ็ด เหรียญ เอ๊ะ ทำไมหลุดลงมาได้ล่ะ เออ มา ต่อมาอันนี้เป็นตัวสุดท้ายนะคะ ที่จอยจะโชว์ให้ดูนะ รุ่นนี้จอยเคยขายไปแล้วก็คือ We the Free ค่ะ รุ่นนี้คือราคา สิบเก้า เหรียญ เนาะ ก็คราวก่อนที่จอยไปช้อปปิ้งใช่ไหม Marshalls เนาะ จอยได้มาสองตัว ได้สีแดงกับสีเขียว ราคา สิบเก้า เหรียญเหมือนกัน ขายหมดแล้ว ขายหมดแล้วนะ เพราะเราขายหมดแล้วเนี่ย เรารู้แล้วว่าโอเค แบรนด์นี้เราขายได้ ทรงนี้เราขายได้ พอไปเจออีกก็เลยเลือกซื้อมานะคะ คือทรงเนี่ยมันมีความเก๋ คือแม่นางที่จะใส่ต้องเป็นแม่นางกล้าแต่งตัวเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นไม่ ไม่ ไม่งั้นคงไม่กล้าใส่ ดูปลายขาสิ นี่ปลายขากางเกงเป็นอย่างนี้นะคะ ก็เป็นสไตล์แบบว่าสาวฮิปปี้ หรือว่าคนที่จะไปดูคอนเสิร์ต หรือว่ามีงานที่จะต้องไปออกอะไรเงี้ย พวก festival อะไรเงี้ย เขาก็จะซื้อใส่กันสไตล์เก๋ๆของฝรั่งนะคะ ก็คือนี่ Free People We the Free ราคาคือ เจ็ดสิบแปด เหรียญนะ จอยจะตั้งราคาประมาณ ห้าสิบ เหรียญ นะ ก็พอรู้ว่าเราขายได้ตอนนี้เวลาถ้าไปเจอรุ่นนี้อีกนะคะ จอยก็จะเลือกซื้อมา ยิ่งถ้าใครไปเจอเป็น เป็นผ้าลูกฟูกคอร์ดูรอยอะค่ะ จะขายได้ราคามากกว่าที่แบบเป็นผ้ายืดๆแบบนี้เนาะ ถ้าใครเป็นแม่ค้าเหมือนยังจอย แล้วมีโอกาสเจอทรงแบบนี้ก็ลองเลือกซื้อมาขายดู ขายได้ราคานะ อันนี้ก็เป็นสินค้าทั้งหมดนะคะ ที่จอยแวะไปมาร้าน Marshalls นั่นเองสาขาใกล้บ้านช่วงเนี้ยเขาเริ่มลดราคาป้ายแดงแล้วนะคะ จอยว่าน่าจะเดือนหน้าที่เขาจะลดราคาเป็นป้ายเหลืองนะคะ ที่จอยบอกได้เพราะว่าจอยลองย้อนไปดู ย้อนไปดูปีที่แล้วของจอยเนาะว่าช่วงไหนเขาลดราคาป้ายเหลืองก็คือเดือนหน้านั่นเอง ก็ช่วงเนี้ยจอยจะพยายามหมั่นแวะไปดูเรื่อยๆ อะไรที่ลดราคาแล้วจอยสามารถซื้อเอากลับมาขายในร้านได้จอยก็จะเริ่มซื้อมานะคะ เพราะว่าจะรอจนกว่าป้ายเหลืองเนี่ยสินค้าน่าจะไปหมดแล้วนะคะ มันคงไม่รอจอยนะคะอ่ะยังไงจอยหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของจอย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ใครเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ แวะมาทักทายจอยได้นะคะ ยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างคุยกันนั่นเอง โอเค วันนี้แม่ค้าไปก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ